ท่านประโยชนขาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพูดกันถึงเรื่องปฏิเวทาของท่านผู้เฒ่าสำหรับตอนระยะหลังคือตั้งแต่คัสเสิทิศเอ็ดเป็นต้นมาคงอยาเจท่านทั้งหลายสนใจให้มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบวชของเรา โดยที่เราใช้ขับศัพท์ว่านิพานสสะสะิกริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาจึงแปลเป็นใจความว่าเรารับข่ากาสาวพัฒพระธรรมให้แจ้งเสียงพระนิพพานจุดนี้เป็นจุดที่มีความสําคัญที่สุดและก็เป็นความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้เราเวียนไหวตายเกิดในวัฏฏะสงสารความจริงปฏิปทาตอนต้นก็มีความหมายแต่ว่าความหมายยังอยู่ในการที่รียกว่าเราต้องการให้พ้นจากอบายภูมิในเมื่อเราพ้นจากอบายภูมิคือพ้นจากการเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันถ้ายังต้องเกิดเป็นคน ก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นั้นฉะนั้นจุดปฏิปทาของท่านบูเท่าตอนนี้เป็นปฏิปทาที่พ้นทุกข์ขอท่านทั้งหลายจะพยายามสนใจให้มากเปิดรับฟังให้มากฟังไปแล้วก็คิดด้วยต่อจากนี้ไปอาจจะพูดช้าไปนิดหนึ่งคำว่าช้าไม่ได้หมายถึงคำพูดแต่ละตอน ถ้าต่อเพราะว่าท่านผู้เท่าท่านบันทึกของท่านไว้รู้สึกว่าสั้นมากเพราะว่าเป็นการบันทึกยอ่อถ้าตอนไหนที่ผมว่าพอจะมีความรู้แทรกลงไปได้ผมก็แยแทรกเพื่อความเข้าใจของท่านขอเล่าเรื่องราวของท่านต่อไปแท่งกล่าวว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันท่านเดินจงกรม เวลาเย็นใกล้เมนไดฟังให้ดีนะฟังแล้วก็ดูไว้ด้วยว่าท่านทำที่ไหนเวลาเท่าไรจะเห็นว่าเวลาของท่านไม่มีเวลาท่านเร่งรัดจริงๆเวลาว่ากระทั่มบอกว่าในก่อนจากวันนี้ไปสามวันท่านจองกรมเวลาเย็นใกล้เมนได้ทราบข่าวว่าวันจากนี้ไป มาวันจากนี้จะได้อนาคามีนี่ตั้งเขียนอย่างนั้นเนี่ยมาวันจากนี้อ๋อเอางี้ผมอ่านไม,ม่ยท้าใจชัดว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันจงกรมในเวในเวลายังใกล้เมนได้ทราบว่าอีกสามวันจากนี้จะได้พระอนาคามีแล้วตั้งเขียนว่าวันนี้ตอนเช้าท่านว่า จะได้อย่างช่สิบวันเป็นวันเดียวกันนั้นได้ตอนเช้าท่านเจริญพระกรรมฐานก็มีท่านเห็นฉับพันรังสีรัศมีหัวประการพวยพุ่งลงมาก่อนท่านเห็นครบเห็นรัศมีหัวประการในท่านเห็นครบเพราะอะไรเพราะว่าท่านติดในพุทธาพุทธานุสติกรรมฐาน คนใดที่ติดในพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุทโธแล้วสัมมาระหังอย่างนี้เป็นต้นเรานึกถึงพระพุทธเจ้ากันปกติอย่างนี้เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานในเมื่อจิตยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ถ้าอะไรจะมีขึ้นก็มีจากพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้แล้วว่าอนันทานดูก่อนอน,นุน บุคคลใดเกิดมาในชาตินี้ท่านในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่แม้เขาพูดนั้นจะเกาะชายสังคติของตถาคตไว้ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่เคยเจริญพุทธานุสติกรมฐานผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่เคยเห็นตถาคตถ้าบุคคลผู้ใดเกิดมาท่านในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าตะถาคตนี้ผ่านไปแล้วคนดีท่านผู้นั้นเจริญพุทธานุสติอยู่ตามปกติที่ว่าผู้นั้นเกาะชายสังคติของตาถาคดอยู่สําหรับท่านผู้เท่าในตามประวัติเดิมของท่านท่านก็ติดอยู่ในพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์โดยมีความรู้สึกว่าพระพุทธศาสนามาจากพระพุทธเจ้า เรียบเปรียบพระพุทธเจ้ากับรถไฟก็เหมือนกับหัวจักรใหญ่พระพุทธเจ้าเหมือนกับตัวรถจักรพระอาริยะสาวกทหลายเหมือนกับรถโบกี้หรือว่าตู้ที่ถูกลากไปฉะนั้นท่านจะจับท่านก็จ,จับรถจักรยังไงยังไง,ไงรถจักรก็มีกําลังใหญ่ตู้ที่ลากตามไปจะหลุดที่ไหนก็ช่างแต่รถจักรก็ไปได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ชั้นใดท่านก็ตั้งใจจับพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์คือไม่ยอมละทิ้งพระพุทธเจ้าตามประวัติอีกตอนหนึ่งท่านเขียงท่านไว้ว่าเวลาที่ท่านเข้าสมาบัติครั้งใดท่านต้องไปนวัศสการพระพุทธเจ้าก่อนนี่เราคุยกันเฉพาะนักศึกษาร่วมสำนักแต่ท่านศึกษาแบบอื่นท่านไม่เคยทำก็เป็นเรื่องของท่าน นี่เรเอาเรื่องของท่านที่ปฏิบัติได้มาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าใครสงสัยก็ควรจะปฏิบัติให้ได้ถึงมโนมยิทธิเลือพิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะเป็นอภิญญาเพราะาท่านพู้นี้เป็นพระทรงอภิญญาถ้าท่านได้อภิญญาเราไม่ได้อภิญญามันก็เถียงกันเหมือนกับคนเขาเคยไปเทศอเมริกาเห็นตดกรอยชั้นเศรกลับมาประเทศไทย มาเล่าคนไทยฟังแต่คนไทยที่ไม่เคยเห็นตึกขนาดนั้นก็จะหาว่าคนนั้นบ้าๆบ้าบอแต่ถ้าไม่เห็นจริงเข้าก็กลายเป็นคนบ้าตามคนนั้นไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่เห็นจริงๆข้อน,นี้มาชั้นใดแม้ว่าปฏิปทาของท่าน้เท่าก็เช่นเดียวกันก็เป็นเช่นนั้นคุยกันต่อไปไม่ได้คุย เอาเรื่องของท่านมาอ่านแล้วผมก็แวะเสหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาวิภาวิจารณ์ท่านบอกว่าวันนี้ตอนเช้าท่านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะได้อย่างช้าอีกสิบปันอย่างช้านะแต่ว่าตอนเย็นเห็นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงตรัสว่า อีกสามวันจากนี้ไปจะได้นาคามีถ้าจำไม่ดีว่าสรพพสดนาละเอียดก็คือพระสกิทาคามีต่อจากนั้นท่าเขียนต่อไปว่าแต่ว่าพระองค์มีพระพุทธโอวาทนี้เคยให้ไว้ว่าการบรรลุนั้นใครจะกำหนดแน่นอนไม่ได้สุดแล้วแต่การปฏิบัติวันนี้ได้ไปที่เมนอีก ได้จงกรมแล้วก็ทําจิตในวิปัสนาวันนั้นปรากฏว่าฝนตกหนักกลับรายกติแล้วฝนตกหนักจิตสบายมากอากาศมันเย็นเกิดความชุ่มชันทำทั้งร่างกายทําให้ใจไปปกติเมื่อจิตสบายมากสมาธิมันก็ท่งตัวและคนนี้จะเข้าไปยุ่งเวลาที่เดินจงกรมน่ะก็ไม่แน่นัก ในสถานที่นั้นเขามีการปฏิบัติกรรมฐา,านกันแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบใหม่จเจ้าสำนักบอกว่าเป็นแบบเบสิกนั้นเมื่อใดเมื่อท่านทําตามสายวิสุทธิมรรคยิงไม่ลงกับสำนักนั้นคําว่าไม่ลงหมายความจะขอสำนักเขาไม่ชอบก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปีแ้าเป็นเทนสองบาท เขาว่าเทนสองบาทนี่มีเรื่องอยู่ว่าสมัยหนึ่งรอาจารย์ท่านมีบาทร้าวอยู่หน่อยหนึ่งมันเป็นรูเล็กๆตามพระวินัยว่าถ้าเป็นรูจนนิ้วลอดได้แล้วก็ให้เปลี่ยนบาทใหม่ได้เวลาใช้ข้าวเสร็จล้างบาทท่านเช็ดบาทเสร็จถึงก็ส่องจ้องดูว่ารูมันโตขนาดไหนจะเปลี่ยนได้แล้วได้ยัง บรรดารูกสิธิ์อาจารย์สองแบบนั้นก็ไม่รู้ท่านส่องอะไรไม่ได้ถามท่านก็เช็ดบาดแล้วก็ส่องเหมือนกันส่องตามท่านแต่ว่าบ่ายข้างต้นไม่มีรูก็เป็นอันว่าส่องแบบงงๆเขาหาว่าท่านบูเท่านี่เป็นเทนสองบาทแล้วเต่าพันล้านปีบ้างไม่ทําตามเขาแต่ท่านก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็มีความรู้สึกสงสารคนพวกนั้น ว่าปฏิปทานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้คนบรรลุอรหันต์มามนับไม่้วนทําไมถ้มาแก้ไขกันใหม่แล้วบุคคลที่เป็นต้นแห่งการแก้ไขบุคคลนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยังถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ควรจะยอมรับนับถือถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็ควรจะเว้นไม่ก่อนล้่ก็เป็นเรื่องของจิตใจ ราะว่าสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มีท่านสันชัยบิภพชกแล้วก็มีคณาจารย์มากที่ไม่ยอมเห็นด้วยเป็นนั้นว่าคุยกับท่านต่อไปท่านบอกว่ากลับมากุฏิแล้วเข้าอภิญญาพรละสมาบัติได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์มากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อววาดว่า ขนาดนี้เธอถึงอนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลา19บเกนกาสนาทีแลน,นก็เป็นอนุว่ตในช่วงที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นั่นเองอารมณ์ก็เข้าถึงอนาคามีผลท่านวิจาร์ณจิตของท่านว่าความจริงหลายวันมาแล้ว อารมณ์เรื่องจากการาคาก็ดีปฏิคะาเขาดีมันมีความสบายเรื่องกามราคา่ะมีมาเสนอทุกวันสาวสวยรวยทรัพย์มีความรู้ดีเมื่อพูดประจวบประแจาบางคนก็บอกว่าฉันไม่เชื่อลงหน้าแล้วถามว่าทำไมท่านว่าอย่างนั้นก็บอกว่าเห็นทีถ้าทำท่าคิดว่าจะแต่งงานด้วย ไปไปมาก็ทำเฉยเสียท่้ก็นิ่งแล้วเธอผู้นั้นก็ไม่ละความพยายามเป็นเด็กๆอายุสิบเจ็ดสิบปดท่านบอกว่าอายุท่านตังสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็สี่สเจ็ดปีกว่าไอ้สี่ิบเจ็ดมันเป็นปีโกงแต่จริงๆแล้วเกิดจะปาไปห้าสิบละมั้คงคนจะห้าสิบเสร็จแต่หน้าตาของท่านท่านบอกว่าลักษณะมันไม่บอกว่าเป็นคนอายุห้าสิบ พราะใจมีความสุขมาตั้งแต่ต้นจิตมันก็ร่างกายมันก็เสื่อมสามน้อยลงไปนั่เด็กๆประเภทนี้ท่านคิดว่าไม่ใช่เขาชั่วมันเป็นเรื่องของมานกิเลสมานดนใจเด็กแล้วก็สําหรับปฏิคะก็ไม่ต้องพูดมีทุกวันทั้งวันเพราะว่าสํานักนั้นเป็นสํานักเบสิก แล้วก็นั่งดา่านั่งว่านั่งเคะนั่งนั่งแคะนั่งกระทบกระเทียบจะพูดอะไรกันก็ตามจะต้องยันมาหาทางท่านอยู่เสมอท่านก็บอกว่าคําพูดของท่านท่านใช้กําแพงกั้นไว้ว่าให้หล่นอยู่ใ,ใกล้ๆกกุฏิของท่านไม่ถึงท่านหรือท่านไม่สนใจนั่นเองทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงที่เขาถือว่าเป็นคนใหญ่เป็นคนสําคัญ ปฏิบัติหนักเข้ากุดแม้เวลาเข้ากุดแลว้วเวลาจะออกมาอยู่ในกุดเหมือนกับเวลาเข้ากุดเจริญสมณธรรมต้องมีคนส,งสง่งข้าวส่งปลากินข้าวกินปลาต้องมีคนบะเขนมีท่าทา,ทาสงสงบเรียบร้อยแต่พอออกมาแล้วแหมผู้เสียดสีหน้าฟังเป็นอันาทุกวาระที่ประทานหน้ากันต้องยินได้ยินเสียงท่านผนนี้เสียสีอยู่ตลอดเวลา แม้แต่คณะอาจารย์ใหญ่ผู้นำก็เช่นเดียวกันใครจะไปใครจะมาก็ตามจะต้องเสียสีมาถึงท่านบอกท่านมีความรู้ว่าเขาว่าท่านแต่รมจิตตอนนั้นเป็นได้เพียงว่าเขาว่าขันห้าเท่านั้นมันไม่ถึงใจของท่านท่านก็บอกให้มันหล่นไว้ข้างๆรูปติแล้วไม่เช่นนั้นต่อมาท่านบอกถ้าไม่รับเลยหล่นใกล้ๆกันไม่เอาลอยไว้ที่ปากของเขา มันออกจากปากความไม่ได้มันก็ไหลเข้าอยู่ในใจของเขาเองใจของท่านสบายกามารำกามราคะก็ไม่กินใจนี่หนูทั้งหลายที่เข้ามาเห็นเป็นซากศพว่าท่าที่ปฏิบัติมามาเสียดสีใจก็มันมีสภาพกรายเป็นเหมือนว่าลมที่ผ่านไปเบื้องสูงไม่กระทบกายนั่นเอง มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีไม่สัมผัสจิตท,ท่านได้ท่านปฏิบัติตามโอวาทขององค์สมเด็จพระจอมตรได้ดีแล้วก็โอวาทที่องค์สมเด็จพระจันทรศรีสั่งพระโมคามามคัลลานะมาสอนท่านก็ปฏิบัติได้ดีนี่ผมว่าท่านดีนะแต่ว่าในนองสือของท่านท่านเป็นนามตัวท่านเสมอท่านไม่ใช้คําว่าดีท่านสงสัยตัวเองเสมอ หลังจากนั้นไปเมื่อรับคำพยายกรณ์ว่าเธอได้อนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาสิบเกนาฬิกาสาสนาทีของวันนี้และได้ทรงทรงประทานโอวาาต่อไปว่าให้ดำเนินต่อไปอย่ายับยัง้งอย่าหยุดอยู่แค่นี้ ยงอย่าคิดว่าอนาคามีผลเราตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ปณิพานได้นั่นถือว่ากิจมันยังไม่เสร็จมีภาระที่จะต้องทําถ้าชีวิตยังทรงตัวต่อไปก็ทําให้เสร็จไปเลยจะต้องไม่ต้องทําต่อไปอีกเราควรทำวิปัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรรคผลเพื้องสูง คำว่าปรัสนาให้ละเอียดนี่ผมไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงมันเป็นอารมณ์ของกําลังที่เจริญกรรมาฐานจริงๆยากคงเคยถามพระมาหลายองค์แล้วท่านก็นเลยไม่อธิบายมันเป็นการท่านก็บอกว่ายากคําว่าปรัสนาละเอียดแจพูดให้มาละเอียดํานั้นไม่มีแล้วพูดไม่ออกแต่ความรู้สึกมันมีฉะนั้นถอยหลังเข้าไปท่าหรบบท่านพู้ฟังมาแล้วในถ้อยคําที่พระ โมคลาสอนท่านเอาจุดนั้นไม่คิดไว้เสมอหรือว่าจะหันเข้าไปดูในมหาปฏิปทานนสูตรก็ไม่ต่างกันความจริงท่านสอนนี่ในกรรมฐา,านสีน่สิบกรดีมหาปฏิปทานนสูตรก็ดีหรือที่ท่านมาสอนท่านผู้เท่าก็ดีก็เอาสิ่งนั้นมาใช้เอามาสอน ถ้าพวกเราเป็นคนที่มีความไม่ประมาทสนใจจริงๆผมว่าบรรลุอลหรหันต์ไปไหลายองค์แล้วนี่ถ้าผมว่าท่านแบบนั้นผมก็ต้องมานั่งดูตัวผมว่าเวลานี้ผมเป็นพระอหรหันต์แล้วหรือยังนี่สิมันสงสัยถ้าผมพูดให้ท่านฟังท่านเป็นอหรหันต์ได้ถ้าผมจะไม่เป็นอหรหันต์ตัวอย่างก็มีเยอะไป อย่างท่านพระจัาก,กุมบาลท่านเปนอรหันาหาสุขาวิปัสสโกแต่ท่านก็นสอนลูกศิษย์ของท่านให้เป็นปฏิสมิทายานตอนนี้ถ้าหากว่าท่านแปลกใจก็ไม่ควรแปลกเพราะว่าลูกศิษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเจริญกรรมฐานได้สมาบัติแปดหมดส่วนความเปนอรหันาหาขัน้นทรงตัวคือมาตรฐานจริงๆก็คือสุขาวิปัสสโก สำหรับทีวีโชชลภิญโญปฏิสัมพมันธปโตนั้นเนื่องในกีฬาสมาธิเหมือนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนด้วยสนใจในกีฬาด้วยเขาได้ผลสองอย่างที่สนใจในหลักสูตรการเรียนจริงๆก็ได้แต่ชั้นขึ้นมาแต่กีฬาไม่เก่งก็ไม่เห็นจี่เป็นอะไรความรู้เก่งกีฬาไม่เก่งไม่เป็นไรทํางานได้ กีฬาเก่งอย่างเดียวความรู้ไม่เก่งความสามารถไม่เก่งทํางานที่ไหนเขาก็ไล่ไปนี่เราคุยกันช้าๆนะท่านก็บอกว่าทาไม่ท่านสั่งไว้ทใวิปัสนาญาณให้ละเอียดเพื่อบรรลุมรผลนี่การสําเร็จนั้นใครจะพยากรไม่ได้ถ้าทําถูกอาจจะบรรลุมรผลได้โดยฉับพลัน นี่พระพูดมาสมาของขอย้อนอิริทท่านบอกว่าขณะนี้ถึงอน,นาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลา9ก้น .3 ฬิกามสิกานาสนาทีและได้ประทานอว่าต่อไปว่าให้ดำเนินต่อไปทำวิปัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรกผลถ้าสำหรับการสำเร็จนั้น ใครจะพยากรณ์ไม่ได้ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรผลได้โดยฉับพลันมาตอนนี้ท่านบอกว่าท่านเริ่มสงสัยตัวเองพวกท่านหลายรับฟังแล้วก็ดูปฏิปทาของท่านด้วยนะผมพูดยกย่องท่านแต่ตัวท่านไม่ได้ยกย่ตัวย่องมไม่ยกย่องตัวท่านเองเลยท่านว่ายังไงเราก็เริ่มสงสัยตัวเอง ว่าภาพที่เห็นนั้นก็ดีรังรัตสพันร์นาังสีรัศมีอปรการที่เห็นก็ดีเสียงที่ได้สนดับเป็นพระพุธฎิกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีนี่เป็นความจริงหรือว่าอารมณ์ผิดของเราจะเลื่อนลอยไปมันจะเกิดป,ปาทานจำให้ดีนะ นี่ท่านักษาถ้อยคำอัตนาโจทยตันนังไม่ได้อย่างจริงใจไม่ยอมเชื่อตัวเองง่ายๆ,ๆจึงได้เข้าสมาธิคือเข้าพิญญาพระสมาบัติถามท่านมหาโมคคลานะท่านมหาโมคลานะก็ตอบว่านี่เธอสีเอสัพพันรางสีที่เห็นนั่นก็ดีพระรูปพระโชมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี เสียงที่เสอนได้สดับมาแล้วก็ดีไม่ใช่อารมณ์เรื่อนลอยไม่ใช่ความฝันนี่เธอได้บรรลุจริงๆเธอนี่ขี้สงสยัยจริงๆในบันทึกของท่านในเรียนต่อว่าไม่ใช่สงสยัยตอนนี้ก็เพราะว่าสมเด็จพระจอมไตยได้ทรงตรัสว่าจงพยายามกล่าวโทษโจทดความผิดตนเองไว้เสมอ ถ้าคืนหลงเชื่อง่ายๆก็ตั้งแต่สมัยสก,กิธาได้ตั้งแต่สมัยได้พระโสดาบันซึ่งภาพคนสองคน,สนแสดงในคราวนั้นบอกว่าเวลานี้เราเสียท่าพระาหลานเสร็จแล้วเจอเจอพระาหลา์เล่นง,งานเสร็จแล้วที่ส่งมีดให้เล่มหนึ่งแล้วก็าถือเล่มหนึ่งให้ลุกเข้าไปฟันกันเวลานั้นเมื่อมาบอกเขาบอก่าไม่สู้เขาบอกว่าเวลานี้เราโดนพระอาหนา์เล่นง,งานเขาแล้ว ตอนนั้นท่านหลงจิตคิดว่าเป็นพระหลานก็จะยับยั้งตงนเอแค่นั้นความดีจะเข้าไม่ถึงอาศัยที่กับผมไม่ไว้ใจตนเองอย่างนี้นะครับยึงไม่ยอมเชื่อใจกับตนเองพระมาหาบุคคลาท่านก็ยิ้มก็ดีแล้วถูกแล้วนิสสมะกระนังเสยโยู่ทว่าอย่างนั้นใคร่ควรเสียก่อนแล้วต้องทําดีกว่า นี่เราก็ต้องไขคุณซีก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่าเธอทําถูกแล้วทําไปมีอะไรสงสัยถามฉันได้ฉันพร้อมที่จะบอกให้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามอบหมายการงานนี้ให้ฉันกับท่านมหากัจจยนะมาควบคุมเธอเว็นอนันบอกว่าท่านบอกไม่ฝันเธอได้บรรลุจริงๆ ตอนนั้นท่านกล่าวบันทึกว่าท่านถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระอรหันต์นี่หนีภัยไหมสมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธดีกาตรัสว่าเมื่อควรจะหลบก,ก็หลบเมื่อหลบไม่ทันก็ไม่สูก้การจเจริญอภิญญาพระ,ะสมาบัติจงทำให้มากก็เป็นกำลังสำคัญ ตอนนี้บรรดาท่านนนั้นหลายฝั่งแล้วก็อย่าท้อใจว่าอ้การเป็นเจริญปิญญาพระสมาบัตินี่หากว่าท่านไม่ได้พิญญาพระสมาบัติก็ใช้อารมณ์จิตท,ที่เป็นสมาธิให้มากอารมณ์ใดก็ตามผมสอนไปหลายแบบมาฐานสี่สิบแบบมหาปฏิปทานสูตรแล้วก็มนโนมยิทธิแบบใดแบบหนึง่ง ที่อารมณ์จิตของท่านทรงดีเลือกเอาตามชอบใจอย่าฟังเสียงผมผมไม่จะพูดว่าอะไรของผมดีก็เป็นเรื่องของของผมท่านพอใจจุดไหนจุดไหนที่เป็นกําลังใหญ่สําหรับท่านเข้าง่ายทรงง่ายทรงได้นานทําอย่างนั้นตามอธัธยาสัยของท่านไม่จําเป็นต้องบอกว่าผมบอกควรจะว่าอย่างนี้ควรจะว่าอย่างนั้น ผมไม่บังคับท่านขอให้ท่านทําให้ได้คือจิตป้้งจากสามารถจิตพ้นจากอํานาจของนิวร์ได้ผมพอใจทุกอย่างนั่นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าจิตของท่านหลายพอใจสาพอใจในกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่สามารถสังหารนิวร์ได้สังหารสังโยชน์ได้ผมพอใจทั้งหมด พระว์ที่ว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกคํามีผลทั้งนั้นต่อไปเรยงกล่าวว่าวันนี้ตอนเช้าเห็นไหมไม่มีเวลาเว้นของท่านเลยวันนี้ตอนเช้าได้เข้าพัญญาพระสมาบัตหนักได้ผลเป็นพิเศษเวลาค่ำเองกายลงนอนเจริญวิปัสนาญาณต่อ อย่าลืมนะไม่ใช่สันว่างแขกมีเป็นประจำวันแขกประจำวันก็รุ่นแล้วจะเป็นแขกเขสาวมากกว่าแขกแก่นวกแขกอีกพวกหนึ่งก็คือแขกศัตรูแขกปฏิปักษ์ที่เป็ปฏิบัติปฏิปทาไม่เหมือนกันเขาก็เคี่ยวเข็นให้ทำตามเขาท่านก็เฉย ที่ยงนันก็ดีอารมณ์ของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพระสมบัตินับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกว่าจะหลับใหม่ทรงไม่ต่างกําลังที่จะพึงใช้ได้ถ้าคุยกันก็อุปจาระสมาธิหรือปฐถมาิานถ้าไม่คุยกับใครก็นอนแหละสมาบัตสี่และสมาบัตแปดส่วนใหญ่จะไปนั่งอยู่ที่สมาบัต 8, แปดจะย้อนมาไปอยู่สมาบัตแปดจนอิ่มแล้วเข้ามาอยู่สมาบัตสี่ แ็นกล่าวว่าเจริญเมื่อตอนเช้าวันนี้นะเข้าสมาวิญญาณพระสมาบัติได้ผลเป็นเศษเวลาขําเอ็นตัวเจริญวิปัสนาต่อได้พบพระใหญ่ท่านยิม้มคำว่าพระใหญ่นี้ก็คงจะเป็นพระพุทธเจ้าคือมีพระรูป,ประปโฉมใหญ่มากอรบรรดาท่านหลายพูดต่อไปไม่ได้ใช่แล้วนนะครับต้องย้อนกันใหม่แชรแล้วในวันหน้าตนเทปเทปดันนา ทั้งนี้พาออะไรพราะเวลาหมดเสร็จแล้วตอนนี้ไปก็ขอท่านประโยคขาวจรทั้งหลายทรงกำลังใจตามอฏิยาัยของท่านเท่าที่ท่านเห็นว่าอะไรจะดีที่สุดและอยู่ในอิยิบาท,ทั้งสี่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอฏิยา,ายัยจนกว่าเห็นจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นควรที่ท่านจะพักก็อย่าลืมเวลาพักนอนก็จเจริญไปด้วยให้หลับไปสวัสดี